สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีมาท่องครับ ปีใหม่ปีหกเก้าครับพี่น้อง ก็ขอให้พรให้ เอฟ ซี ของอนันต์ออนทัวร์ครับ มีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนนะครับเนาะ ทำการทำงานสิ่งใดกะ ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยครับเด้อ เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภไปน้ำกันครับปีหกเก้าครับพี่น้องเงินทองไหลมาคือจังสายน้ำเด้อพี่น้องเด้อครับวันนี้เดินทางมา คอก บ่าวมอดนะครับเนาะมื้อนี้ปีนี้เพิ่นเป็นบ่าวได้ครับ บ่าวมอดนะครับเนาะ บ่าวชินวัตรนะครับเนาะนี่ มีงอมงามให้พี่น้องคือเก่าราคาถือกันรับประกันดีด้วยครับเด้อ เอา พี่น้องขันเบิ่งอยู่ ถ้าแม่นอยากได้ก็เบอร์โทรขึ้นให้อยู่นี่แหละครับเบอร์โทรศัพท์เนาะครับเนาะ หรือสิว่าเบิ่งตัวจริงก็มาได้บ้านหนองโนทับมาตำบลหนองคู อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับวันนี้ก็มีอยู่ประมาณ เจ็ดแปดรายการนะครับเนาะเอา พาอะไรเบิ่งราคาไปพร้อมกันครับเบิ่งกันให้จบให้คลิปเด้อพี่น้องเด้อครับ เอาปีใหม่ปีทองนี่ไก่พี่น้องแข็งแรง เด้อพี่น้องเด้อแข็งแรงคือหมานะครับเนาะ อ่าบอมอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของทางช่องนานันออนทัวร์ครับผม สวัสดีปีใหม่ครับผมมื้อนี้ก็เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผม อ่าพาพี่พน้องครับผมมาเบิ่งงัวมาชมงัวคือเก่าครับผมวันนี้เป็นคลิปแรกของปีครับผมโปรโมชั่นให้คือเก่าครับมื้อคลิปนี้นะครับผมส่งฟรีให้ทั่วไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมการรับประกันตำหนิสากลให้ครึ่งเดือนครับผม อ่าราคาทุกตัวสามารถต่อรองได้นะครับผมพิกัดตั้งอยู่ที่บ้านหนองโนทับม้าตำบลหนองคูอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับผมเบอร์โทรติดต่อครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ครับผม ไอ ดี ไลน์ก็สิเป็นเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ Facebook ชินวัตรราชสีห์เป็นภาษาไทยครับผม
ครับเมื่อนี้ไล่กันจากทางไหน
มื้อนี้มีอ่าแม่สาวน้อยครับผมสี่สาวแล้วก็งัวเล่สองตัวแล้วก็แม่ลูกสองคู่ครับวันนี้มีแปดรายการครับผมเบิ่งให้จบคลิปนะครับผม
เออ
ครับ
ไล่จากตัวไหนก่อนเฮา
เอาเป็นแม่สาวน้อยก่อนครับผม
อ่ะพี่น้องไปเบิ่งพร้อมครับราคา เบอร์ที่หนึ่งครับ สาวน้อยสีนี่ ช้ำแดง อายุจักเดือนเนาะครับนี่เนาะ
อายุประมาณใน แปดถึงเก้าเดือนครับผม
อืมแปดถึงเก้าเดือน
ครับ
สูงร้อย
ประมาณร้อยสิบห้าบวกถึงร้อยยี่สิบครับ
อืมอยู่ประมาณนี้ หูพอคนบ่ครับ
อ่าตัวนี้เพิ่นว่าเป็นของพริกแดงนะครับผม
อืมลูกสาวพริกแดงอู้เครื่องดำดีเนาะ คนหางใหญ่ๆดิพี่น้องคนหางใหญ่เครื่องดำดำ ขากระตรงดีดีคอคอกระตรงดี ขาตรงดีคอตรงดีใบหูนี่เต็มเครื่องใบครับ ข้อหนาหนาครับนี่ข้อหนา นี่ พี่น้อง อยากได้เป็นแม่พันธุ์ได้ครับเด้อ ให้ไปคุณไปทอดไปเลี้ยงเอา ลำตัวออกจากยาวๆครับงัวตัวนี้ลำตัวยาวนางออกจากหนาจากน้อยเนาะครับเนาะ เบอร์ที่หนึ่งนี่เขาเปิดราคาหลายปานใด
อ่าหนึ่งหมื่นสามพันบาทครับ
อืม ราคา
ต่อรองได้ครับผมแล้วก็ส่งฟรีให้ทั่วไทยครับผมเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดครับผม
โอ้ โอ้ถือว่าเด็ดเด้
สามารถต่อรองได้แล้วก็ราคายังลดได้อีกแล้วก็รับประกันให้ครึ่งเดือนครับผม
ถือว่าเด็ด ราคาต่อรองดีอีกส่งให้ฟรี เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดโอ้บ่ธรรมดา ทั่วประเทศไทยแล้วเนาะ
แมนครับผม
อืมราคานี่โอ้น่าสนใจครับ เจ้าตัวนี้เครื่องดำล่ำ อ่าซุ่มเครื่องดำล่ำๆลงไปนี่มักจะให้ลูกงามนะครับเด้อ หนังเพิ่นก็ดังดีนํตัวนี้ นี่คือเบอร์ที่หนึ่งครับอืม เอาเบื้องรอบๆอีก ที่หนึ่งครับ ตัวนี้ย้อนแสงเบื้องจากคอจากแข้งจากขาเราบ่มีตำหนิเด้อครับเด้อ หนังคอก็หนาดีดีอืม เป็นอะ ไร้ตำหนินะครับเนาะนี่คือ เบอร์ที่หนึ่งครับราคานี้ครับ คำว่าเบอร์ที่สองครับ สีสีแดงกันเหลี่ยมเนาะ
ครับผมอันนี้แดงเมี่ยมครับผม
แดงฉ่ำแล้วก็ สีแสงแดดนี่เหลี่ยมมุงๆเลยพี่น้องแดงงาม
ครับ
เป็นงัวเพศเมียอีกตัวหนึ่งครับสาวน้อยอายุประมาณกี่เดือนครับ
ตัวนี้อายุประมาณแปดถึงเก้าเดือนเหมือนกันครับผม
อืมแปดถึงเก้าเดือนความสูง
ประมาณไอ้ร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบครับ
อืมร้อยสิบห้าใช่ไหมกะสิชนชนร้อยยี่สิบแล้วเนาะประมาณเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ลำตัวตัวนี้ยาวดีครับ
ยาวอ้วนดีครับตันดีครับ
อ่า เป็นงัวลำตัวยาวแล้วก็หนังหลายอ้วน อ้วนดี เบิ่งถ่ายด้วยครับเด้อ ถ่ายโอ้เครื่องดำดี
บ บท่านนี่เป็นเสือกคนไหนได้ครับผม
อ่า พี่น้องครับงัวน้อยรุ่นนี้นี่ เพิ่งสีใส่เมานี่เด้อครับเด้อ
แมนครับ
งัวเพิ่งสีใส่เมาก็สิออกลักษณะแบบนี้แหละครับ เป็นดองๆแดงๆอันเท่าได้ไปเฮาไปสนเข้าเลยเนาะ
ครับ
สนเข้าผูกบ่เกินอาทิตย์นึงครับคุณ เครื่องดำดีดี คนหางไงครับคนหางไง เครื่องดำดีดี นี่พี่น้อง เรียนลบไปลบมาอยู่นี่เนาะ
แต่ว่าบายได้จับได้ทุกหม่องนะครับแต่ว่าขันผูกในน้องว่าท่านนี่เป็นเสือกครับผม
อืม งาม
ครับ
คอเล็บขาโอเคเลยครับแม่ ราคาครับเบอร์สอง
แม่นี่เปิดไว้ที่หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับเด้อ ส่งให้ฟรีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศไทย
แมนครับส่งให้ ทุกภาคครับผมทุกจังหวัดเลยครับ
พี่น้องว่า อืมพี่น้องบ่ต้องถามด้วยว่าจังหวัดนี้ส่งได้บ่
แมนครับ
ส่งในทุกจังหวัดครับในประเทศไทยครับ ให้ฟรีพร้อมเนาะ
ครับผมไม่มีค่ารถครับผมแม้แต่บาทเดียว
อู้ เออ ขั้นแม่นงวดราคานี่เนาะต่อได้อีกส่งให้ฟรีนี่ บ้าคุ้มค่านี่พี่น้อง
คุ้มค่านี่ครับผมเพราะว่าเขาจ่ายแค่ราคางัวครับผมค่าขนส่งเราไม่ต้องจ่ายครับ
เออคุ้ม อืม อ่ะพี่น้องที่อยากเลี้ยงงัวด้วยครับออกจากงามๆจักหน่อยนี่ อยู่ไกลๆนี่ ส่งให้เลยได้พี่น้องเด้อบ่ต้องบ่ต้องวิตกว่าสิไปบวกค่ารถอีกเนาะ
แมนครับ
หรือว่าได้ได้ได้ไป คุ้มค่า มากๆเลยครับ
น่องงามนะครับแดงทั้งตัวไม่มีด่างนะครับผมแต่ว่า
อืม คันแม่นเพิ่นว่าเป็นซี่นี่ยืนนี่งามจริงเนาะ
แมนครับ แมนครับพอเพิ่งผูกเสือกมือนี่ไหมครับผมเพิ่งจับไส้เมามือนี่ครับ
อืม จับใส่เมาแล้วก็เอามาผูกมาทายพี่น้องเบิ่ง
แมนครับผม หันว่าผูก
ขั้นสั่นบ่ได้ทายแล้ว
แมนครับกับสิเลียน แต่ว่า
เอาสี
จับได้บายได้ทุกหม่องนะครับ
เอ่อพูดอ่ะสีนี่เข้มไม่ลีเนาะ
แมนครับผม
โอ้โอ้เขาทาดิตอนเพิ่นยืนนิ่งๆเขาทาดิ
ครับ
ตอนมาที่แรกเพิ่นยืนนิ่งดีดีดี นี่เบอร์ที่สองนะพี่น้อง เบอร์ที่สามนะครับบัดนี้ <laughs> เป็นงัวเปียดเมีย
ครับ
แต่ว่าตัวนี้
ใหญ่หนาโค้งสางใหญ่ครับ
โครงสร้างดีกว่าหมู่เนี่ยเนาะ
แมนครับผมเป็นงัวออกสายกระทบนะครับเป็นลูกสาวของ
อืม
เค เอฟ สามหนึ่ง ครับผม
โอ้ดูเก็บสามหนึ่ง
แมนครับนั้นหนาใหญ่ๆย่นๆครับสูงประมาณเกือบร้อยสามสิบนะครับหนานั้น
ตัวเนี้ย
อายุประมาณไอ้เจ็ดถึงแปดเดือนขึ้นกันครับแต่ว่าตัวนี้สีใหญ่ครับผม
อืม นี่แล้วก็เนื้อหนังดีกว่าหมู่
แมนครับงามกว่ามูครับ
สีสดใส พี่น้องเห็นยงสีก็คือเพิ่นหัวตะไซนี่ หัวตะไซแมวไหม
มอเตอร์ไซค์เมาคือกันครับผม กับท่านที่เป็นเสือคือกันครับแต่ว่าจับได้ใบได้ทุกหมองครับ
เออเต้น เต้นไปเต้นมาอยู่เนาะขยโยงขยเยงอยู่โอ้น้ำรางนะ
ครับ
น้ำรางตัวนี้อูรัวเลยครับนี่ ท้าย ท้ายหนาดีท้ายหนาดี พ้นหางไงเครื่องดำล่ามครับนี่เครื่องดำล่าม เล็บตรงถือว่าเล็บตรงดีเออคอตรงดีเล็บก็ซักใส่ได้ หนังหลายครับนี่หนังหลาย
อ้วนใหญ่ซ้ำครับแม่นี่เต็มดีครับนะนั่น
อืม เออเต็มเต็ม เต็มตาดีเนาะมีเนาะ
ครับ
แต่สิบ่งามตอนเพิ่นเฮ็ดลอกๆจังซี่ล่ะเนี่ย
เมียนครับ
นั่นนั่นพี่น้องนั่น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  นั่นไปช่วงนี้แหละพี่เพิ่นก็เฮ็ดท่าเก่า
ครับ
เรียนมาพี่เฮ็ดท่าเก่า
บ่ท่านนี่เป็นเสือกครับผมแต่ว่า
อืมเพราะว่ามันตื่น
คุ้นเชื่องจับได้บายได้ทุกหมองครับกันเขาคอกแล้วครับผม
อ่า มันตื่นเมาอยู่
เมียนครับผึ่งใส่เมาไหมนะครับ
จับได้จนเศร้ามาใส่เมาได้พุ่นละเนาะ
แมนครับ
อันจับบ่ได้ใส่เมาไปนี่พี่น้องนี่น้ำล้างงามครับสีดี ถ่ายนาดีราคาครับเบอร์สาม
แม่นี่เปิดไว้ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันครับ
อ่ะหนึ่งหมื่นเก้าพัน
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้อีก
ส่งฟรีให้เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดครับ
พูดนะ มากแต่มองส่งฟรีนี่แหละเนาะ เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดครับทั่วประเทศไทยเลยครับพี่น้องสั่งเลยครับ เหมามาหมดเลยครับหนึ่งสองสามสี่นี่มีแต่สาวหน่อยด้วยครับเด้อนี่ ท่านี่ถ่ายดีดีครับง้อหน่อยถ่ายดีเปิ้นขาตัวนี้ก็ใหญ่ดี นี่ครับเอาเอาแยกจากแม่มาแล้วก็มาผูกไก่เมาเพิ่นแบบนี้ ส่วนแม่นั่น เพิ่นน่าจะติดท้องนะครับเนาะเพิ่นเลยแยก เพิ่นเลยแยกเลย เอาเป็นเป็นงวดตัวงามครับตัวนี้เป็นงวดตัวงาม คุ้มค่าแล้วครับตัวนี้ นี่คือเบอร์ที่สามครับต่อมา เบอร์ที่สี่ โอ้เป็นตัวรุ่นเดียวกันหมดตัวนี้
แม่นี่แดงเข้มครับใหญ่หนาลึกครับผม
อืมให้ดุดดินตัวนั้น
กับโบเป็นเสือคือกันครับตัวนี้แดงบ่มีแป้วเลยครับผม
เออ เบอร์สี่นี่ มันสิใหญ่กว่าซุ่มมันอยู่บ่เหรอ
เงียนครับใหญ่กว่าครับผม
จักเดือนแล้ว
อายุประมาณไอ้สิบเดือนครับ
อืมแต่
ตัวนี้เป็นลูกของช็อกโกแลตครับผม
โอ้ ตัวตัวนี้นี่ทรงมันเขาทาเนาะ
เมียนครับแดงเข้มโบดจัดจ้านดี
เออทรงมันพุ่มๆทรงเลือดไอ้บามันมาหลายไหมตัวนี้ไหมทรงบามันหลาย
ครับ
นี่ ติดได้เครื่องดำก็ดำดีเนาะ
ครับ
ติดโบดดีดี
นาเพื่อนนั่นหมอกหมอกนั่นว่าเป็นอย่างนี้นานั่นล่มครับผมใส่ขี้ดินครับว่าเป็นเสือก
โอ้ ดุดดินดุดดิน
เมียนครับ
แต่สิเต้นไปเต้นมาทั้งลมทั้งกิ่งตัวมูนี่เนาะ จักเดือนก่อน
ประมาณสิบเดือนครับผม
สิบเดือนความสูงแม่นี่สูงกว่าหมูอยู่ด้วยนี่
ประมาณร้อยสามสิบครับแม่นี่ครับ
เออร้อยสามสิบบวกท้ายก็หนาดี
น้ำไตก็ดี
คอแข้งขา คอแข้งขาโอ้เล็บงามเลยเนาะ
ครับ
บันเล็บมาครับ พุ่นน่ะ ลำลาง เออ <laughs> โอ้ยดุดดิน ข้อหนาครับนี่ข้อหนาเครื่องหนาคาดำเต็ม ราคาครับแม่นี่
ราคานี้เป็นราคาขายเลยนะครับตัวนี้ครับจัดโปรโมชั่นให้เลยโทรไว้ได้ก่อนครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับบ่ให้
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย
แมนครับบ่ให้ฮอดสองหมื่นครับแต่ว่าเป็นราคาขายส่งให้ฟรี
อืม ส่งให้ฟรีคือเก่า
ส่งให้ฟรีคือเก่าครับถูกตัวเลยอยู่นี่ครับ ซื้อจากนี้ไปบ่ต้องคิดยากเรื่องค่าขนส่งครับส่งให้ฟรีทุกจังหวัดทุกภาคครับผม
ถือว่าเด็ดเลยล่ะพี่น้อง โอ้ถ่ายเปิดดี ถ่ายสวดโจโก้ดีดีแผ่นหลังกว้างนะครับตัวนี้
แมนครับ นี่นะครับงัวหน่อยอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์เป็นดาวไปเลี้ยงครับ
อืม เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์ที่สี่นี่ครับเบิ้งอยู่นี่ เป็นตะเลียงสุดโตเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็อ้วนขึ้นมานี่อาญาเลย
ครับ
เบอร์ที่สามนี่โอ้เนื้อหนังดีเบอร์ที่สี่นี่อูรัวเลย พี่น้อง อืม
ตัวที่สามที่ได้เก่งเรื่องของโครงสร้างครับผมมันนี่ใหญ่แข้งขาบึกบึนดีครับ
เอา เออ เอาบัดนี้คันพี่น้องเอาบนรถเนาะ
ครับเหมาเบิดการาคากาลดได้แล้วครับผมเพราะว่ามันส่งหม่องเดียวกันครับผม
อืมรถได้หลายเติบ
ครับ
บัดนี้สิพาไปเบิ่งเบอร์ต่อไปครับบัดนี้ เอาครับบัดนี้หลังจากเบิ่งสาวน้อยงามๆแดงๆเข้มๆมาเบิ่งแม่ลูกลูกแม่ นะครับเนาะ ลูกนี่จักเดือนแล้วครับ
ลูกอายุประมาณสี่เดือนครับผมเป็นลูกของอาปาเช่หนึ่งหนึ่งห้าครับ
ลูกพ่อใด ลูกสาวอาปาเช่
ครับ
อายุสี่เดือน
ครับ
อ๋อหนังหลายแค่
ลูกสาวเพิ่นนี่งามแห้งเลยครับผมยืนเชิดสง่าดีครับ
อืม ถือว่าแม่นี่ลูกเก่งเติบไปเลยพี่น้องนี่
เมียนครับผม
พุ่นน่ะ น้ำใต้น้ำล่างโอ้เหลี่ยมขอท่า สมมีพอมีแม่อยู่ดอก แม่เพิ่นเครื่องดำล่ามนมเต้านมสวย พ่อขาเล็บ แม่กอกแดงเฮือนเนาะ
ครับผม
ลูกแดงเข้ม แม่สูงหลายเป็นได
แม่นี่ไอเกือบร้อยห้าสิบนะครับผม
สูงอ่ะ
แมนครับผมเป็นลูกตัวที่สองครับเพราะสองกับสามแต่ว่าแม่เพิ่นสิมีนมติงนะครับผม
เอา อืม
สองติงหน่อยๆครับผม
การันตีว่าให้ลูกดีครับ <laughs> หมูนุ่มติงนี่
ครับ
ราคาครับบัตร
ราคาชุดนี้เปิดไว้ที่สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
อืมสอง
ต่อรองได้ส่งฟรีให้เหมือนเดิมครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดครับผม
พูดนะ โอ้ แม่ลูกลูกแม่สองหมื่นเก้าพัน
ไงนะครับตาเมียกับคุ้มครับคู่นี้ครับผม
แต่ว่าแต่แม่ท่านทับไป
เมียนี่ท้องว่างครับลูกเพิ่งได้สามเดือนกว่าเนี่ยครับแต่ว่าลูกเพิ่นนี่ไง
เออเออ
งามดีครับผมยืนสวย
อืม อืม ถือว่าโพนดีเนาะแม่เนาะ
ครับแม่นี่อ้างดีเลยนะนั่น
เออ
เป็นงัวดูกหมูบ่บ้านเฮาเอิ้นครับ
เป็นงัวอ่างลึกแม่เป็นงัวอ่างลึกดีครับตัวนี้ ท้องลึกดีเต้านมถือว่าสวย การส่งลูกส่งเต้าเนี่ยแหละครับการส่งลูกก็เห็น แผ่นหลังโอ้งามตัวนี้แผ่นหลังงามเถอะเนาะ ยกดากนาก็ยกขึ้นท้ายก็ยกขึ้นด้วยครับนี่ งามงามให้ลูกแค่นี้ ราคาสองหมื่นเก้าเนาะ
ครับผม
อ่ะโทรมาครับโทรมา สองหมื่นเก้าส่งให้ฟรีอีกโอ้เด็ดเลย มึงทุกมุมครับ เบอร์ต่อมาครับเบอร์ที่หกเนาะ
เบอร์ที่หกเป็นไส้ไงครับผมอ้วนตันหนาลึก
โอ้ เบอร์ที่หกเห็นเต็มตาเลย แม่ลูกลูกแม่แม่ลูกพ่อได้ครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกของเคฟสามหนึ่งครับแม่ผสมสติงเล่ได้สองอาทิตย์นะครับจะพานรอบแล้วครับแม่เพิ่นครับผม
อ๋อแม่ผสมสติงเล่ไว้สิพานรอบแล้ว
ครับ
สองอาทิตย์กว่าๆนิดๆเนาะสิบสี่สิบห้ามือเนาะ
ครับ
ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง วันนี้ลูกสาวนี่ลูกสาวตัวที่ใดเพิ่นนี่
อืมตัวที่สองครับ
โอ้ถ่ายนาแท้ ลูกสาวตัวที่สองลูกสาวของพ่อ
สามหนึ่งครับผม
เค เอฟ สามหนึ่ง สิบเดือน
สิบเดือนกว่าครับ
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง สิบเดือนความสูงร้อยสามสิบห้า
สามสิบห้าได้ครับ
ได้ครับเห็นบวกเลยล่ะ มาเบิ่งความงามครับ ความงามเป็นตาอยากได้บ่พี่น้องนี่ ข้อหน้าหนาขาดีดีหนอกตั้งโจโก เกิดกับแม่นี่เด้อครับเด้อ แม่เพิ่นเครื่องดำ พ่อเล็บ เอานมบ่มีติ่งแม่นี่ อืม เอาเบิ่งไกลๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ ส่วนเล็บลูกสาวเพิ่นกับคอน่ะดีเด้อครับเด้อ น้ำลางเพิ่นอู่รั่วเลยพี่น้องอืม มันก็ช่วงท้ายหม่องนี้ครับนี่ท้ายหนาหนา เป็นท้ายหนาดีดีพี่น้อง นี่นะครับเนาะ เอาชุดแม่ลูกครับ เปิดแล้วไว้หลายมันนี้ครับนี่
คู่นี้เปิดไว้ที่ไอ้สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
อ่ะสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย ราคาเปิดราคาห้องครับพี่น้องเห็นเรามักจากได้เด้อครับเด้อโทรมา ต่อได้หลังจากต่อได้แล้วก็นอนถ่าเลยครับส่งให้ฟรี ทุกจังหวัดครับในประเทศไทย ต่างประเทศก็ส่งอยู่ในแค่หนาด้านเด้อครับเด้อ นี่ ผู้หนาหนาเนาะเป็นนี่เนาะ เบอร์ที่เจ็ดเนาะ
เบอร์ที่หกครับผม
เบอร์ที่หกนะพี่น้องเนาะอ้าว ถ้าอยากได้ ลูกหน้าหนาจังซี่ครับเนี่ยเป็นพันไปเป็นบอกไว้ แม่นี่ก็ให้ลูกเก่งอีกไปทับเอาเนาะครับเนาะ สุดยอดเลยครับแม่ลูกสองแม่นี่ เอาหมอไปเลย ทั้งสองแม่โหลดเนาะ นี่ทั้งสองแม่นี่ที่จะแม่ให้ลูกงามๆเลยครับดีๆเลย ครับเดินทางเบอร์ที่เจ็ดครับเป็นสายพันธุ์ ชาเลนะครับเด้อ คนปุ๋ยดีดี เอา ครับ เลือดสูงดีตัวนี้ ตาหูปากคอเล็บอืมขอทาเล็บกับสีชมพู ปากสีชมพูขนตา ขอบตากับสีชมพู เล่แม่สาวเล่ครับ อายุหลายปานใดครับ
ประมาณในแปดถึงเก้าเดือนนะครับผม
แปดถึงเก้าเดือนสูงกันร้อยสิบขึ้นไปเนาะสิบห้าเนาะ
ครับ ประมาณนี้ครับ
อืม สายเนื้อครับสายเนื้อสายพัฒนาสายขุน พี่น้องครับเป็นเพศเมีย พี่น้องสามารถต่อยอดได้หลายด้วยครับเด้อ ผู้มักสายเนื้อครับสิทับบีบหรือทับกัด ทับมันจังซี่ครับเนี่ย เพิ่นสามารถให้ลูกมาดีครับสายพันธุ์เนื้อนี่ทับกันนี่ ลูกนี่อัญญะนี่พี่น้องเห็นเรา อยากได้ครับลูกสาวเพิ่น อ่ะพี่น้องราคาเท่าไหร่ครับนี่
หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นสองพันครับเงื่อนไขคือกันหมดเด้อครับเด้อ
ต่อรองได้ราคาส่งให้ฟรีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดครับผม
อืมโอ้ใหญ่ขึ้นมานี่ ถือว่าลำตัวยาวเนาะตัวนี้เนาะ
เมียนครับตัวนี้ขายในราคาเนื้อเลยนะครับผม
อืม
ในราคาเนื้อแต่ส่งให้ฟรีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดครับ สุดคุ้มครับ
ถือว่า ถือว่าโปรนี่โปรโมชั่นนี่ถือว่าเด็ดดีเนาะ
แมนครับผมมีปลายปีกับต้นปีเท่านั้นครับผมโปรโมชั่นส่งฟรีทั่วไทยนะครับผม
อืม หลังออกจากนี้เราก็เฮ็ดเป็นปกติเนาะ
ครับหลังจากคลิปนี้ก็น่าจะเป็นส่งฟรีอีสานนะครับ
อืมส่งฟรีทั่วอีสานหลังจากคลิปนี้แล้ว เอาพี่น้องสั่งจองนะครับภาค เหนือใต้กลางตะวันออกตกครับสั่งได้ครับส่งให้ฟรี สายพันธุ์เล่ครับเป็นตาครับ อ่ะเบอร์ต่อมาครับกับเล่คือกัน
เลยกันแต่ว่าเป็นงูใหญ่ขึ้นมาครับผม
เจ้าตัวนี้เลย เอ่อท้องลึกดีเนาะ
เมียนครับอ่างใหญ่อ้วนตันดีครับ
ท้องลึกดีแล้วก็มีเขาพร้อม หน้าก็ใหญ่เด้ตัวนี้ เล็บนี่ก็สีชมพูคือกันเด้อครับเด้อเล็บสีชมพูปาก ดังโอ้หน้าใหญ่นะพวกนี้เนาะ
แม่นี่เละแท้ครับผม
เออ
เลือดสูงกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้ครับ
คือสิบ่หนาวหน่อยเนาะ <laughs> ผล
คือยังแกะครับขนเยอะ
ผลปุ๋ยดี จักเดือนครับ
ตัวนี้อายุประมาณไอ้ไล่เลียกันครับผมประมาณแปดถึงเก้าเดือนครับผม
อืมความสูงก็สิสูงกว่านิดนึงเนาะ
ครับผม
แต่ว่าได้ใหญ่ดีอ้วนกว่าเด้อครับได้หนากว่า
เมียนครับได้อ้วนได้หนากว่า
ขาก็ใหญ่กว่าเนาะ
ครับ
อืม อ่ะครับสายพันธุ์เล่เอาไปเป็นแม่พันธุ์ครับ ราคาครับ
ราคาหนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับ
หนึ่งหมื่นสี่พัน
ครับผม
อืม เอาเอาพี่น้องครับ ผู้เลี้ยงสายเนื้อเด้อครับเด้อ ว่าจะเป็นเล่เป็นกัดเป็นแบงกัดเป็นบีบซุมนี่แหละครับเนี่ย ว่ากิ่วมื้อนี้ครับ ทับกันได้หมดครับซุมนี้แล้วก็มีให้ลูกมาดีพร้อม อย่างแท้บรามันทับเข้าไปอีกนี่แฮงคัก <laughs> อนาคตดีครับอนาคตดีครับเมื่อนี้ปีนี้ครับ คลิปแรกของปีหกเก้านะครับเนาะ ครับบ่าวมอด ชินวัตรนะครับเนาะอ๋อ บ่มอดมีหยัง บอกกับพี่น้องเขาบ่
บ่ครับผมมีไอ มีให้ชมวันนี้มีแค่แปดชุดนะครับผมแล้วก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผมถ้าสนใจตัวไหนนะครับผมย้ำว่าทุกตัวสามารถต่อรองได้ครับผมส่งให้ฟรีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดหรือทั่วประเทศไทยนะครับผม
อืม ครับ
การรับประกันตำหนิสากลให้ครึ่งเดือนครับผม
เด็ด
ครับ
เฉพาะคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้าย ที่ส่งสิบเจ็ดเนาะ
แบนครับผม
นอกจากคลิปนี้ไปแล้วก็น่าจะส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ส่งฟรีทั่วอีสานแต่ก็สามารถส่งให้ได้คือเก่าทั่วประเทศไทยครับผมถ้าราคาตรงกันครับ
มี ได้เออ มีแค่นั้นพี่น้องฝากจับฝากจองไว้ด้วยครับเด้อ
ครับ
เอาพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะคลิปนี้ผมมานำทั่วบ่าวมอดสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ